เออก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันก่อนเลยนะครับ ผม lowclassman นะครับเอ่อจากเว็บ Tastic เอ่อก็วันนี้ ไม่รู้จะสอนอะไรนะ ก็จะมา สอนเรื่องเส้น speed เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการทำเส้น speed นั้นมันทำยังไง ก่อนอื่นเราจะต่อยอดจากงานที่แล้ว งานที่แล้วที่เคยทำ เอ่อ combo ไป นะครับ เออช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายครับ เป็นหวัดเมื่อวานนี้ ก็เลยเสียงเหมือนเป็ดร้องไห้ ต้องขออภัยด้วย เราจะมาทำเส้น speed กัน อ่า บางคนอาจจะไม่รู้ว่าไอ้เส้น speed นั้นมันคืออะไร อ่า เส้น speed นั้นคือ เส้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าการออกหมัดหรือการโจมตีนั้นมัน มีมิติแล้วก็มันมีความเร็ว เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่า มันใส่ยังไง อ่า เรา ตั้งชื่อ layer ก่อนนะ ตั้ง layer ใหม่แล้วก็ตั้งชื่อ เอ่อ สมมุติว่าผมเขียนว่า effect หรือเขียน efx อะไรก็ได้ เอ่อ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงช่วงที่มันถีบนะ อ่า ผมจะมาดูช่วงตอนที่ถีบ อ่า นี่ครับ ช่วงตอนที่ถีบเป็นยังไง ช่วงตอนถีบเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ดูได้ ถีบ ปึ๊บ เราจะทำให้มันดูเหมือนว่า มี เส้น มีความเร็ว เราต้องทำยังไง เราต้อง ทำแบบนี้ อ่า สมมุติว่ามันอยู่ข้างบนก็ได้ เราต้องกด เอฟ เจ็ด อ่า ปุ๊บเราจะได้อย่างนี้ขึ้นมา เราก็ ใช้เส้นดินสอ กด N ก็ได้นะครับ เป็นเส้นเส้นตรงอย่างนี้ แล้วก็วาดเส้นตรงมา อ่า ก็ปิดตรงนี้ เดี๋ยวกลัวไม่ ไม่ตรง อ่ะ เราก็งอมันครับ อ่า งอมัน สักเล็กน้อย อ่า งอมันซะ จะได้ดูแบบว่า ความเร็ว เสร็จปุ๊บ เราเทสีมัน การเทสีคือเราเลือกตรง bigger เนี่ย มันเป็นสี bigger หรือเปล่า เออ มันเป็น bugger bugger นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น ไอเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย linear น่าจะใช่นะครับ ผมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งก็ต้องขออภัยด้วย เออ เจ็บคอจัง นี่นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ให้เป็นสีสีของตัวละคร สมมุติว่าตัวเราเป็นสีดำเราก็เลือกสีดำครับ และอีกฝั่งหนึ่งเราก็อาจจะเลือกสีดำเหมือนกันก็ได้ นี่ครับ แล้วเราก็ปรับ ปรับค่าตรงอัลฟาที่เขาเขียนว่าอัลฟาเนี่ย ปรับให้มันเป็นศูนย์ซะ อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เราก็กด K K คือเครื่องมือเทสีนะครับ เราก็เทสีมัน อ่ะ ถ้าเราไม่พอใจ เราอยากให้มันบางกว่านี้ เราก็มาปรับตรงตัวข้างหน้าครับ ปรับตัวข้างหน้าเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ย ปรับให้บางกว่านี้ อ่า ผมจะเอาสักเก้าสิบ ดูสิใช้ได้ไหม อ่า ลองเทไป แล้วก็ลองลบเส้นออก ใช้ได้ไหมครับ อ่ะ น่าจะใช้ได้แล้ว อ่ะ อย่างนี้น่าจะใช้ได้ เราก็เลื่อนให้มันเข้าที่ นี่จะเป็นแนวเส้น speed ตอนเตะ อ่ะ แล้วเราก็ค้างไว้สักเฟรมหนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ หรือบางครั้งอาจจะใช้แค่เฟรมเดียว หรือให้มันดูพอดูรู้ว่ามันเตะ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ เปิบ เปิบ นี่ เห็นช่วงตรงนี้ไหม ช่วงตรงนี้จะเป็นสีดำให้ดูเหมือนแบบว่ามันมีความเร็วในการเตะ อ่ะ ช่วงถีบ เราก็ใส่อีกเหมือนเดิม เราก็ต้องดูด้วยว่าตัวตอนแรกตัวเราอยู่ช่วงช่วงไหน แล้วก็ช่วงต่อไปเวลาถีบเนี่ยเงามันจะมาจากช่วงไหน อ่า อันนี้ผมก็จะทำให้ดูง่ายๆ ให้เงามันมาจากทางนี้ ฟึบ ให้มันดูเหมือนมันชักขา ชักขา ชักขาเตะ ตุบ อย่างนี้ อ่า ผมก็ทำอย่างนี้ขึ้นมา อ่า แบบนี้นะครับ เราขีดไป เราก็ทำเส้นให้มันโค้งหน่อย ให้มันโค้งครับ อืม เรายืดให้มันเยอะๆก็ได้ หรือยืดน้อย หรืออะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ เส้นเนียนหรือไม่เนียนมันไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ามันแค่บอกถึงความเร็ว ความเร็วในการโจมตีของเรา นี่ ผมก็จะเป็นอย่างงี้ ฟึบ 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 จะเป็นแบบนี้ วิ่งขึ้นมา เตะ เห็นไหมครับ วิ่งไป ถีบ อ่า เห็นกันชัดๆเลย นี่ครับ พอเราดูออกมาเป็นผลงาน Export มาเป็นผลงานแล้ว เราจะได้แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ว่ามันจะมีช่วง ช่วงเส้นความเร็ว เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่า อยู่ไหน นี่นะครับ เป็นช่วงความเร็ว ฟึบ ฟึบ เห็นไหม บางคนอาจดูไม่ชัด ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ดูชัดนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็น่าจะเห็นเหมือนกัน ก็ลองดู มาเป็นแบบนี้ คราวนี้เราก็รู้จากการใส่เส้น speed แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอน เรื่องการใส่ VCAM หรือเปล่า อาจจะสอนเรื่องการใส่ VCAM เลย หรือไม่ก็ อาจจะสอนเขียนคอมโบ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย เอ่อ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ